สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้กับบรรยากาศมืดครึ้มพี่น้อง เฮากะสิ มา พ่นปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยใส่นาข้าวพี่น้องนาข้าวบ่งามพี่น้องนี่ มันออกแดงๆใบเหลืองๆพี่น้อง สิใหม่ๆนะพี่น้อง เลยสิมาพ่นพี่น้องนี่เครื่องพ่นเฮา เครื่องพ่น ซื้อมาพี่น้อง นี่หัวพ่นพลัง แรงดันสูงเฮา มาลองพ่นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิดีขนาดใด นี่เบิ่งนะพี่น้อง แห้งบ่แห้งพี่น้อง สุดยอดเลย นี่พี่น้อง นี่เขาผสมน้ำยาเรียบร้อยพี่น้องสีเขียวๆนี่ เดี๋ยวเขาสิทำการพ่นลง จะดีขนาดใด คอยส้มพี่น้อง นี่พี่น้อง ก็สิออกเป็นไฟพี่น้อง เครื่องเขาจะทำงานพี่น้องมาแล้วโอ้ยพี่น้อง ดับพ่นนี่สุดยอดพ่นที่นาข้าวพี่น้องนี่ สุดยอดเลย เขาเฮาบ่งามนี่น้อง สุดยอด พี่น้อง เป็นละอองดีแห้งพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิปรับให้เป็นละอองก็ได้พี่น้องเนี่ย ให้เป็น ไกลก็ได้เอาไกลยังได้ก็ได้พี่น้องโอ้ ไกลแห้ง สุดยอดครับพี่น้อง นี่เฮาสิมา พ่นเขาครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะทำการพ่นเขาเฮามันเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับผม